ตำนานเช้านี้ เรื่อง สมุดข่อยที่หายไป คำสาปนักปราชญ์แห่งหอไตรวัดอภัย คุณเคยได้ยินไหม ว่ามีสมุดข่อยเล่มหนึ่ง ที่ใครก็ตามอ่านได้เพียงครั้งเดียวในชีวิต เพราะหลังจากนั้นเขาจะลืมทุกสิ่งที่ตัวเองรู้ทันที และสมุดข่อยเล่มนั้นถูกเก็บไว้ที่หอไตรกลางน้ำแห่งหนึ่งในพัทลุง หอไตรที่ไม่มีใครกล้าเข้ายามค่ำคืน เมื่อคืน พระเณรในวัดเล่าว่า ได้ยินเสียงพลิกหน้ากระดาษจากในหอ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างในเลย หอไตรวัดอภัย วัดเก่าแก่กลางเมืองพัทลุง หอไม้ยกพื้นกลางสระน้ำ สร้างขึ้นเพื่อเก็บพระไตรปิฎกและสมุดข่อยที่บันทึกคำสอนโบราณกว่า 200 ปี แต่ในบรรดาสมุดข่อยทั้งหมด มีอยู่เล่มหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าหยิบ ไม่มีใครกล้าเปิด เพราะมันคือสมุดของครัวอภัย นักปราชญ์ลึกลับแห่งเมืองนี้ ว่ากันว่าก่อนท่านละสังขาร ท่านได้ฝากคำสาปไว้บนหน้าสุดท้ายของสมุดข่อยว่า อย่าปลุกความรู้ที่มนุษย์ยังไม่พร้อมจะเข้าใจ ย้อนกลับไปกว่า 150 ปีก่อน ครัวอภัยเคยเป็นอาจารย์ใหญ่ผู้แตกฉานในพระไตรปิฎก ท่านเชื่อว่า ความรู้คือบันไดสู่ความหลุดพ้น แต่บันไดที่สูงเกินไป ก็อาจนำผู้ปีนตกลงได้เช่นกัน คืนหนึ่ง ครัวอภัยค้นพบอักขระลึกลับ สูตรแห่งการจำที่สามารถทำให้คนไม่ลืมสิ่งใดเลย ท่านจึงเขียนมันลงในสมุดข่อยเล่มพิเศษ ใช้หมึกจากเถ้าธูปและน้ำมนต์กลางเดือน10 แต่เมื่อท่านทดลองอ่าน สิ่งแรกที่ท่านจำไม่ได้คือตัวของท่านเอง ครัวอภัยจึงปิดสมุดนั้นไว้ และประกาศห้ามผู้ใดเปิดอีก ก่อนจะหายไปพร้อมกับสมุดข่อย ในคืนที่ฝนตกหนักและหอไตรถูกน้ำท่วม หลายสิบปีผ่านไป สมุดข่อยเล่มนั้นกลายเป็นเพียงตำนาน จนกระทั่งปี 2565 นักอนุรักษ์ท้องถิ่นคนหนึ่งเข้าบูรณะหอไตรแห่งนี้ เขาพบช่องไหม้ลับใต้พื้น และในนั้นมีวัตถุคล้ายสมุดข่อยถูกห่อด้วยผ้าเก่า แต่เมื่อคลี่ออกกลับพบเพียงกระดาษเปล่าและหมึกดำที่ยังไม่แห้ง คืนนั้นเขาเล่าว่าได้ยินเสียงพลิกหน้ากระดาษในหอไตรทั้งคืน และทุกครั้งที่หันไปมอง เขาจะเห็นเงาคนเขียนหนังสือ สะท้อนอยู่ในผิวน้ำ บางคนเชื่อว่า สมุดข่อยเล่มนั้นไม่ได้หายไปไหน แต่มันจะปรากฏเฉพาะกับคนที่แสวงหาความรู้โดยไม่หลงในความรู้เท่านั้น เพราะคำสาปของนักปราชญ์แท้จริงแล้วไม่ใช่คำสาป แต่มันคือบทเรียน ว่าความรู้ที่ไม่รู้จักขอบเขต อาจทำให้เราหลงลืมตัวตนที่แท้จริง บางครั้งการเรียนรู้ไม่ใช่การจำทุกอย่าง แต่คือการยอมรับว่ามีบางสิ่งที่เราไม่ควรรู้เลยก็ได้ จนวันนี้ ยามค่ำคืนที่หอไตรวัดอภัย ยังมีคนได้ยินเสียงพลิกหน้ากระดาษ ลอยมากับลม บางคนบอกว่าเป็นเสียงของครัวอภัยที่ยังคงเขียนบันทึกบทใหม่ให้กับผู้คนในยุคนี้ ที่ยังแสวงหาความรู้ไม่สิ้นสุด หรือบางที สมุดข่อยเล่มนั้น อาจกำลังเขียนชื่อของคนที่อยากรู้มากเกินไปก็ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้คุณพลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ